อ่ะอย่างข้างในเลย อ่ะแล้วล่ะ เปิดดวงปี65นะ
ใช่
เป็นไงบ้างเศรษฐกิจดีไหมล่ะ ดีกว่าคนอื่นอยู่แล้วมั้ง
<laughs>
หยิบให้ดูปี65ว่าเป็นไง ก็เวลา เดี๋ยวก่อนที่หลวงพ่อจะเท หล่อพระนะ หาโอกาสเราไปเขียนดวงตาเราลงเนี่ยไปหลอมลงไว้ในองค์พระ ทั้งของลูกของอะไรเรามีหมดหรือเปล่า
มีหมด
นั่นแหละเอาไปเขียนรวมกันไว้หมดเลยทั้งเอาไปเขียนรวมกันไว้เขียนอย่างเงี้ย เราอธิษฐานจิตไว้ในตัวนั้น เคยไปเขียนไว้ยังหรือยัง
ยังไม่ไป
ไปเลยเพราะว่าเดี๋ยววันที่3 4 5เนี่ยเทช่วงหน้าอก วันที่6เทสมองเนี่ยของลุงก็ไปไว้
เอาไปไว้ตรงไหน
ก็เวลาเราหล่อเวลาเรา หาโอกาสอย่างนี้ไม่มีหลวงพ่อ เปิดโอกาสให้ญาติโยม ดาวเสาร์เข้าไปอยู่ภพการเงินเสาร์ก็คือเกษตรกรรม หรือเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับน้ำอะไรพวกนี้เด่น เหนื่อยแล้วรวยเนี่ยเหนื่อยแล้วรวย ดาวเสาร์ก็คือ แล้วตอนนี้ดาว เสาร์กุมดวงชะตาเราด้วยก็เหนื่อยแล้วก็มั่นคงตอนนี้ดวงดี12ราศี ดูไพ่ยิปซีดูกรรมใหม่ว่าเป็นไงอ่ะใช้มือซ้ายตัด เราเขียนแล้วเราไปไว้ใน ไอ้ กระป๋องปูนให้เขาเอาขึ้นไปเทก็ได้ถ้ามันขึ้นลำบาก
อืม
เราใส่กับ
เทใส่ไปเลยอะเหรอ
ใช่ให้ฝากนั่นแหละใส่กับฝากแผ่นดวงไปเพราะว่าบางทีลุงก็อาจจะอยู่ข้างบนนั่นแหละ ใช้มือซ้ายหยิบมาให้10ใบไอ้13ใบเพราะเราเคยเปิดดวงแล้ว
กี่ใบ
13ใบ ทั้งหลวงพี่หนึ่งอะไรก็รู้หลวงพ่อก็รู้นั่นแหละแล้วเขาก็ไปเทลงเอาดวงเราไว้ในองค์พระนั่นแหละ ดวงลูกพ่อแม่ลูกผูกพัน เราหาโอกาสอย่างนี้ไม่ค่อยมี ที่ลุงอยากจะให้เอาดวงตาไปบูชาไว้ ในองค์พระ เดี๋ยวพระวัดป่าพุทธาราม พระองค์ มหาจักรพรรดิเนี่ย ทางครอบครัวเราก็ได้เป็นประธาน เป็นผู้สร้างอย่างเงี้ยเราอย่าไปให้มัน สูญเปล่า ดวงเราไปเขียนไว้ ฝากไว้ เพราะคนเรามันนานๆไปนะใจเปลี่ยนหรือบางทีช่วงเปลี่ยนรัฐธรรมนูญบุญเปลี่ยนนะ ไปเขียนแต่ชื่อนามคุณบางทีชื่อคนยังเปลี่ยนเลย เราก็เขียนเอาดวงตาไปฝากไว้ เราเป็นคนราศีมีนคนราศีมีนตอนนี้ดวงดีดวงถูกหวยถูกรีบปุบปับฉับไวลัคนาเรามาอยู่ราศีธนู ดาวเสาร์เข้ามาอยู่ภพการเงิน เหนื่อยแล้วรวยตอนเนี้ยเหนื่อยแล้วรวยเหนื่อยแล้วมั่นคงตนุเหตุการณ์ปัจจุบันใช้มือซ้ายเปิดแบบนี้ ไม่ต้องไปคิดมากบางทีเราไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไป จินตนาการมากมีอุปสรรคปัญหาอะไรเราก็ หาเวลาไปเดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยว ปล่อยวางมันไปสิ่งใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นบางทีสิ่งที่เราคิดมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดหรอก อย่าไปคิด ลบเกินไปตนุกระดุมพระ โอ้มีอุปสรรคปัญหาอะไรอย่าไปแอบร้องไห้คนเดียวนะอย่าไป เจ็บซ่อนความรู้สึกนึกคิดในคนเดียวนะบางทีเรามีอะไรปกปิด ในใจเนี่ยเราไปจินตนาการคนเดียวคิดคนเดียวมันจะทำให้เราตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดไปได้จริงๆอะดวงชะตา12ราศีดวงเราดีกรรมเก่าของเราดวงดีแต่ไพ่ยิปซีเราค่อนข้างอย่าคิดมากคิดเกินไปธนุกระดุมพระสาชะ สาชะสหชะคือการเดินทางการงานกิจการขยับขยายความหมายรุ่งโรจน์รุ่งเรืองการมีชื่อเสียงงานก็ดีอยู่นี่งานก็ไม่มีปัญหาขยับขยาย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วดีธนุกระดุมะสาชะพันธุ บ้านที่อยู่ที่อาศัย บ้านที่อยู่ที่อาศัยพ่อแม่รถยนต์เป็นไพ่คิงถือดาบดาบก็คือศาสตร์คิงก็คือความกดดันเพราะฉะนั้นปล่อยวางมันไป สิ่งใหม่ๆมันก็จะดีเพราะว่าให้แบบนี้ก็อย่าไป ทุกข์ทนอย่าไปกังวลมากจนเกินไปมีอุปสรรคปัญหาอะไรเราก็ หาเพื่อนคุยหรือหาที่ปรึกษาหรือแผ่นดวงตาไปบูชาไว้ใต้ฐานพระประจำวันเกิด เราเป็นคนวันอังคาร ในถ้ำนะเราก็ว่างๆเราก็ขึ้นไปแล้วถ้าเป็นไปได้ เราก็เอาดวงตาไปฝากไปบูชาไว้ฝากจิตอธิษฐานไว้ ดวงเรามันจากร้ายก็จะกลายเป็นดีจริงๆแล้วดวงมันดีอยู่แล้วแหละแต่เราคิดเกินไปสมมุติกดุมพระสาชะพันธุพุตตะ โครงการโปรเจกต์ลูกหลานบริวาร โครงการโปรเจกต์ลูกหลานบริวารธุรกิจการงานการเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งแต่ระวังลูกหลานบริวารระวังเรื่องการเจ็บป่วยด้วยนะเพราะว่าไพ่วันนี้มันไพ่การเจ็บป่วยการเลือดตกยางออกหรือไพ่ แห่งการ เข้าโรงพยาบาลให้ระมัดระวังไว้ ไปไหนมาไหนก็ กาดจะตกก็ให้ใส่แมสใส่อะไรไว้บ้างเพราะตำแหน่งลูกตำแหน่ง ปุตตะเนี่ยมันเกี่ยวกับเจ็บป่วย อนุกดุภะนะทะมันทุปุตตะอริ
ร้ายแรงปะ
นะ
เนี่ย
ก็ต้องระวังนะต้องระวังเพราะว่า อริคือคิงถือไม้เท้าการงาน การงานกิจการความสุขความเด็ด การงานดีกิจการดี มั่งมีความมั่นคงคนเราพอมันมีอย่างหนึ่งดีมันก็จะมีอย่างหนึ่งตามมาเพราะฉะนั้น ถ้าถามว่า สิ่งที่ลุงเป็นห่วงนะเป็นห่วง ลูกเนี่ย เพราะฉะนั้นแผ่นดวงเนี่ยที่ลุงเคยผูกดวงให้ลูกเนี่ยนะทำให้ลูกไปนะเราเอาไปเขียนดวงตาให้หลวงพ่อหรือไม่งั้นก็เราก็ ไปตั้งจิตอธิษฐานฝากดวงตาไว้ในองค์พระนั่นแหละองค์พระกำลังสร้างเนี่ย เดี๋ยววันที่3 4 4 5 6ก็จะมีการเทปูนช่วงหน้าอก วันที่6เทช่วงสมองเนี่ยเราฝากดวงตาไว้เพราะว่าพระ ปฐมบรมจักรพรรดิเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยพระเศรษฐีเนี่ยเราฝากดวงตาให้ เป็นเทวดาหรือให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มภัยเนี่ยมันก็จะ จากเรื่องเลวร้ายก็จะกลายเป็นดีตนุกดุมะนะทะพันธุพุตตะอริปัตตนิอาดูคู่ครองคู่รัก โอ้คู่ครองคู่รักก็ดีนะไพ่ใบนี้ไพ่แห่งความเหนื่อยไพ่แห่งการงานกิจการแบกรับภาระ หนักเด็ดเหนื่อยมั่นคง ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปทุกข์ทนตนุกดุมะนะทะพันธุพุตตะอริปัตตนิมรณะอาดูจุดตายจุดอ่อน จุดตายจุดอ่อนมันเป็นให้ความสำเร็จงานเลี้ยงงานสรรสางานมั่นงานแต่งความสุข เจริญรุ่งเรือง อันนี้เรา ปิดประตูทำหมันหรือยังเนี่ย
ยัง
แล้วจะมีอีกมีลูกอีกด้วยล่ะ พอแล้วมั้งหรืออย่าเอาอีก
เขาบอกให้มีอ่ะแม่อะ
ล่ะ
แม่เจนะ
ได้ นี่มีโอกาส ตั้งท้องตั้งครรภ์มีลูกอีกนะเนี่ยเพราะว่าสามถ้วยเนี่ยสามถ้วยก็คือมีก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงก็เศรษฐกิจเราดีอยู่แล้วแหละการเงินการงานดี มีได้ก็ถ้ามันก็ มีเพราะไพ่วันนี้คือความสำเร็จตั้งท้องตั้งครรภ์ ความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองเพราะสามถ้วยไพ่ให้ความสำเร็จ อนุกดุมพะยะทะพันธุพุตตะอาริปัตตนิมรณะสุภะ ความสุขความเร็จความสมหวัง ความสุขความสำเร็จความสมหวังไพ่ ความคิดขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งความคิดเห็นไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นเราปล่อยวาง ดู การ งานกิจการความเพ้อฝัน ไพ่ใบนี้นั้นคือเราจะทำอะไรตอนนี้ดีไปหมดเพราะไอเดียดีความคิดดีแม้แต่จะทำเกี่ยวกับพวกเกษตรกรรมพวกถั่วงอกหรือพวก พวกเกี่ยวกับน้ำอะไรพวกนี้ได้หมดทำแล้วดีเพราะว่าไพ่ถ้วยไพ่ความสุขความเร็จเอาดูโชคลาภ โชคลาภ เป็นไพ่ลมหวนหวนกลับ มาทำ ธุรกิจกิจการเก่าๆที่เราเคยทำไปที่มีปัญหาเอากลับมาพลิกฟื้นคืนชีพดีนะหรือบางทีธุรกิจที่เราที่ย่ำแย่ ที่มัน มีปัญหาที่ผ่านมาตอนนี้มันจะกลับมาดีเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราอดทนอดกลั้นฝ่าฟันความสำเร็จมันก็เริ่มมาแล้ว เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดีแล้วเป็นไพ่ความสำเร็จไพ่ลมหวนหวนกลับมาทำกิจการเก่าๆที่เราเคยทำไปหรือบางที คนที่เป็นหนี้เป็นสินอะไรพวกนี้ที่ไม่เคย ที่ว่าจะหายนะที่ว่าเขาจะไม่มาจ่ายนะเขามาคืนให้เป็นไพ่ที่ได้มาจากเกื้อกูลดู อุปสรรคปัญหาถึงเวลามันเริ่มคลี่คลาย ใจเย็นๆ เป็น ระยะเวลามันเป็นตัวตัดสิน ดู กัลยาณมิตรที่ดีเป็นไพ่เนื้อหอมมีคนมารุมตอมความสุขสำเร็จเงินมาได้แต่เราก็ไปเกี่ยวกับลงทุนไปหมุน เพราะดวงตาตอนนี้การเงินการงานกิจการดีขึ้นเหนื่อยเราอดทนไว้เจอปัญหาเราก็เข้มแข็งไว้ฝ่าฟันมันไปมันก็จะความสำเร็จแต่ก็คือเป็นห่วง เรื่องเด็กๆลูกหลานบริวารแต่บางทีมันก็เกี่ยวกับ เรา ตั้งท้องตั้งครรภ์ด้วยแหละ
อืม
มันก็เกี่ยวเราอาจจะตั้งท้องด้วยแหละมันก็เกี่ยวคลอดผ่าตัด
หนูไม่รู้ว่า หนูจะมีตอนนี้หรือเปล่าอ่ะเพราะว่าประจำเดือนหนูไม่มาแล้วหนูตรวจมันก็ยังไม่เจอไง
นะลุงว่ามีนะ เนี่ย มี
แล้วหนูก็ฝันว่า <laughs> หนูไปคลอดลูกได้ลูกผู้ชาย
มีเนี่ยผู้ชาย แล้ว
ในฝันอะ
ได้
เพราะหนูอยากได้ลูกผู้ชาย
เนี่ย เพราะอันนี้มันบางทีมันเกี่ยวกับ
แต่คืออันเนี้ยหนู ลูกหนูคนเล็กอ่ะหัวมันอ่ะเป็นเหมือนฝีอ่ะ แล้วหนูพาไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าให้มากินยาถ้ากินยาแล้วมันไม่ดีขึ้น
หมอว่า อืม
ก็ต้องไปนอนโรงพยาบาลให้ยาฆ่าเชื้อแบบ6 ชั่วโมงให้ทีอ่ะ
ผ่า เขาจะผ่าตัดไหมหรือเขา
มันไม่ถึงกับขั้นเป็นฝีแต่มันเป็นเหมือนหนองใต้ผิวหนังแต่เป็นที่หัวไงหนูก็กลัว
อืมอืม
แล้วมันไม่เป็นที่เดียวมันเป็นแบบตรงนี้ตรงนี้มันขึ้นเองอ่ะเหมือนคนที่น้ำ
แต่หมอเขาตรวจดูแล้วใช่ไหมว่าให้กินยา
ใช่ หนูก็เลยแบบกังวลว่ามันจะเป็นอะไรเปล่า
ไม่เป็นอะไรนั้นหรอกเพราะว่าเราก็ คอยดู มันเกิดเดือนไหนลูกชาย
ลูกสาวคนเล็กอะ
คนที่ป่วยเนี่ย คนที่ไม่สบาย
เกิดเดือนพฤศเอ้ยเกิดเดือน สิงหา21 สิงหา
21 สิงหา21 สิงหาเวลาตกฟาก เวลาเกิดประมาณเท่าไหร่
9:07
9 โมง 21 สิงหาก็เป็นราศีสิงห์9 โมง 7 นาที9 โมง 7 นาทีก็อยู่ราศีตุล ลัคนาต้องมาราศีตุลสิ่งที่ลุงเป็นห่วงเนี่ย เพราะว่าคนเมษตุลเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเพราะว่าโรคภัยอาเพศ มันอยู่ราศีเมษมันลงเล็งราศีตุลกับทับราศีเมษ
เออ
แต่ก็มี โอกาสเจ็บป่วยแต่เราก็ อันนั้นแหละให้หมอเขาดูแลนั่นแหละแต่อย่าลืมแผ่นดวงที่ลุงทำให้เอาไปฝากไว้ที่ พระประธานที่กำลังสร้างเพราะว่าพระที่เนี่ยขนาดแม่ลุงที่แบบป่วยที่บอกว่าหมดอายุไขตั้งแต่เดือนเมษาลุงเอาดวงตาไปฝากไว้ต่ออายุไขได้ตั้งนั้นนะเพราะว่านั่นคือเขาอายุมากแล้ว แต่ตีวัยเขาเด็กเขายังไม่เป็นอะไรหรอกมันยังไปอีกไกล แต่ตอนนี้มันพูดถึงนะถ้าตามตัวเนี้ยมันเกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บบางทีนอนโรงพยาบาลหรือมีถ้าคนที่วัยนั้นก็มีเหตุการณ์ต้องได้ผ่าตัด แต่ถ้าผ่าตัดแน่นอนจริงๆก็คือเป็นไพ่10 ดาบขึ้น แต่ The Death เนี่ยมันเป็นไพ่เต็มที่ก็คืออาจจะเข้าไปรักษา ให้หมอดูแลเดี๋ยวก็หาย
อืมหมอเขาบอกว่ามันต้องคาเข็มไงก็เลยต้องนอนโรงพยาบาล
แล้ว นั่นแหละ
ไม่งั้นจะให้เขามาเจาะเจาะแล้วก็สงสาร
ก็นั่นแหละก็ดีกว่าที่จะเป็นอย่างอื่นให้หมอนั่นแหละให้อยู่ใกล้หมอแล้วก็เราเอาความเชื่อเรื่องนี้ด้วยเอาดวงตา ไปให้หลวงพ่อตั้งจิตอธิษฐานให้ด้วยนะ เพราะว่าหลวงพ่อนี่ก็เป็นหมอยาทางเนี้ย
อืม ใช่ตอนแรกหนูคิดว่าหนูจะพาไปหาแม่หลวงพ่อแล้วเนี่ย ว่า เป็นอะไรไม่รู้อะขึ้นเองอะขึ้นไม่หยุดเลยขึ้นทางนี้ทางนี้ขึ้นขึ้น
นั่นแหละแบบ แต่ถ้ารักษาตามเนี้ยส่วนมากลุงเชื่อในบารมีหลวงพ่อนะ ลองเอาไปให้ดู เพราะว่าเนี่ยคือ มันป่วยจริงๆแหละลุง เนี่ยมันก็จะมีโรคภัยไข้อาเพศให้หลวงพ่ออธิษฐานจิตเอาดวงตาลองเขียนดวงตา แผ่นดวงที่ลุงทำให้มันอยู่เปล่า
อยู่
นั่นแหละเอาไปให้หลวงพ่อบอกว่าลุงแนะนำมา พอหลวงพ่อจะรู้
แต่ตอนนี้หลวงพ่อไปเชียงใหม่ใช่ปะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันวันนี้ก็ไม่ช่วง
เดี๋ยวหนูจะต้องไปก็เจเอาไม้ไปให้เขาแกะสลักที่เชียงใหม่
นั่นแหละ
แต่หนูจะต้องไปเจอเขาที่นู่นอะ
เจอนั่นแหละเอาให้หลวงพ่อบอกว่า ลุงอ่ะ คุยให้ฟังเลยบอกว่าลุงบอกว่าที่ลุงเคยคนที่ป่วยเยอะๆหรืออะไรพวกนี้บางทีลุงเอาให้หลวงพ่อต่ออายุได้ขนาดเขาป่วยที่โควิดจะตายนะ
อืม
เขาก็ให้ลุงดูดวงออนไลน์ลุงก็เอาดวงตาไปหลวงพ่ออธิษฐานหาย เนี่ยเดี๋ยววันที่3ที่4เขาจะยังจะเอาน้ำไปฝากทำบุญเลยเพราะว่าเขาศรัทธาในตัวหลวงพ่อ
เนี่ย เท่าที่หนูดูมาเนี่ยหนูมีอยู่3เรื่องที่หนูจะมาดูวันนี้นะ
อืม อืม
เรื่องลูก
อืม
เรื่องงานที่หนู
งานที่
เรื่องถั่วงอกอะที่บ้านหนูอะ
อืม
หนูจะฟื้น ทำใหม่เพราะว่า หนูคือแม่อยู่กับน้อง2คนแล้วหนูต้องมาดูทางนี้หนูก็เลยปล่อยก่อน
อืม
แล้วคือจะเอากลับมาทำใหม่ได้ใช่ปะ
ได้เนี่ยลมหวนทำดีในการงานนะลมหวนหวนกลับทำดีถั่วงอกของ
จะชวนแบบคนที่เคยทำของคนเก่าอะกลับมาให้กลับมาทำ
ได้ ได้ ทำแล้วดีด้วย
เพราะว่าก็ต้องเลี้ยงครอบครัวตรงนู้น
เนี่ย ได้เราก็ทำ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือว่าหนูไม่รู้ว่าหนู มีท้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ลุงฟันธงท้องแน่นอน เนี่ยท้องเนี่ย
แล้วหนูก็ฝันอะไรอย่างเงี้ย
ท้องลูกป่วย งานเก่าเข้ามาทำดีเนี่ยเหนื่อยแล้วก็อดทนตอนเนี้ย
แล้วตอนนี้น้ำ แบบ จะทำยังไงคือมันส่งไกลค่าขนส่งมันแพงมันเยอะอะ
น้ำมันมันแพง
ใช่
ก็อันก็เราก็ผลิตน้อยหน่อยก็เอาให้พออยู่ได้ก่อนประคอง
หนูบอกเจว่า เรากลับเราขยับเข้ามาส่งใกล้ๆดีกว่า
เออนั่นแหละเราอย่าไปวิ่งไกลเลยเพราะว่ามันไม่คุ้มหรอก
ใช่ค่าน้ำมันกับค่าลูกน้องหมดแล้วอะ
ค่ายกค่าอะไรมันเหนื่อยแล้วก็เราคือลุงจะบอกให้ถ้าเราทำอยู่ใกล้ๆทำอะไรมันแล้วก็มีลูกค้าใกล้ๆไม่ต้องไปวิ่งไกลคนส่งก็ไม่ต้องไป นั่นไกล เพราะว่ามันอยู่ได้อยู่แล้ว
ทุกวันนี้คือมันปัญหาคือว่ามันเสมอตัวไง
เออใช่มัน
มันจนเสียค่าขนส่งเยอะอะ
แล้วยิ่งน้ำมันอะไรตอนนี้มันก็ยิ่งจะหนักตอนนี้มันก็นะ เวลาถ้าน้ำมันมันอะไรมันดีก็จะค่อยขยับขยายไปใหม่เหมือนกับเราชะลอตรงนี้เราไปลุยตรงนู้นมันก็สลับสับเปลี่ยนของเรามันมีทางเลือกกว่าคนอื่น เพราะดาวเสาร์มันเข้ามาอยู่ถึงมันเหนื่อยมันก็คือ มันก็ต้องผ่านไปได้ อุปสรรคปัญหาก็จะคลี่คลายด้วยตัวมันเองเกี่ยวกับน้ำอุปสรรคปัญหาเนี่ยนะ
ลูกแต่เรื่องลูกนี่คือว่าป่วยแบบนี้แต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบชีวิต
ได้ ไม่ถึงขั้นชีวิตหรอกเพราะว่าตีไวของเขา
อ๋อหนูก็แบบว่ากลัว เป็นที่หัวด้วยไง
ลุงที่ลุงเคยทำมาหลายคนเลยนะให้หลวงพ่อเนี่ย ลุงเชื่อในบารมีหลวงพ่อ
เนี่ยหนูจะไปให้เขาดูเนี่ย
นั่นให้เขาดูให้หลวงพ่อดูแล้วให้หลวงพ่อนั้นเลย แล้วก็แผ่นดวงอ่ะ แผ่นดวงที่ลุงเอาให้หลวงพ่อเอา ใส่บาตรให้หลวงพ่อให้หลวงพ่อช่วงนี้ท่านไม่มาบิณฑบาตนะ เราก็ใส่มือหลวงพ่อให้หลวงพ่อยื่นใส่มือหลวงพ่อหลวงพ่อ ฝากดวงชะตาตั้งจิตอธิษฐาน
แต่ลูกหนูเป็นลูกเขานะ
นั่นแหละ
เขาอะให้หนูยกให้แม่ให้หนูยกให้หลวงพ่อ
นั่นแหละดีเพราะว่ายกให้พระให้เจ้าดีเพราะว่าบางทีลูกเราที่เกิดมาเนี่ยมันเหมือนกับลูกเทวดาลูกที่ไปขอมาหรือลูกเทพมาเกิดเนี่ยแล้วจะเป็นลูกเราอย่างเงี้ยบางทีบารมีหรืออะไรมัน สูงไม่เท่ากันเนี่ยเราก็ยกให้เป็นพระให้หลวงพ่อดีแล้วแหละ แผ่นดวงน่ะเอาให้หลวงพ่อไปเลยเอาสักแผ่นหนึ่งอ่ะแผ่นที่มันเหลือนะหลวงพ่อลุงบอกให้เอาแผ่นดวง อธิษฐานจิต รักษาหน่อย ถ้าหลวงพ่อบอกว่ามึงไปดูดวงมาเลยบอกตรงๆเพราะว่าหลวงพ่อรู้เพราะว่าหลวงพ่อจะรู้ว่า ลุงจะดูดวงใคร ว่าป่วยก็คือ แม่นยำอาจจะมือซ้ายตัดดูช่วงอายุอีกทีหนึ่ง
หนูก็คุยกับเจว่า คือมันตรวจยังไม่เจอใช่ไหมว่าท้องหรือเปล่าแต่อาการคือมันเหมือนคนท้องมันเหมือนแบบคลื่นไส้เฉยๆอ่ะ
ท้อง
หนูก็เลยแบบเอ๊ะ งง
รับโทรศัพท์ก่อนก็ได้แป๊บเดียว
ฮัลโหล ฮะเอ้า คนวะ
เทปสุดท้ายดูช่วงอายุให้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะหนูบอกไป
10 ใบ ดูช่วงอายุช่วงอนาคต นี่ครบ
เนี่ยหนูจะพาแม่มาก็ไม่ได้มาสักทีแม่มาช้าทุกวันเลย
ไม่เป็นไร
น้องอ่ะน้องหนูมันดื้อ
ช่วงไหน
อายุ26อะมันดื้อ
ช่วงไหนว่างๆก็มาให้มาจิตดีๆก็แล้วกัน31 กับ 9 เดือน ให้ดีนะเพื่อความสุขความเหน็ดเหนื่อยแบกรับภาระ ลูก30 ถึง 31เนี่ยลูกให้โชคลาภด้วยนะ เนี่ยเด็กถือเหรียญเกิดมาเป็นอภิชาติบุตรทั้งอยู่ทั้งใหม่ด้วย
แต่หนูฝันว่าหนูก็ลูกชายหนูก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่
เนี่ยให้โชคลาภด้วยเนี่ยคือลอตเตอรี่ ฟันธงท้องแน่นอนเนี่ย ให้ ราชีควีน พระสังฆราชคุ้มครองโชคชะตาแคล้วคลาดจากโรคภัยทั้งปวง บางทีลูกที่เกิดมาอาจจะเป็นลูกเทวดาหรือลูกพระลูกอะไรพวกนี้ สังฆราช เทเบเลน อาชีพที่เราทำนี้ถูกเกษตรกรรมน้ำทำไปเถอะอันไหนไม่ดีเราก็พักเบาไว้ก่อนอันไหนดีเราก็ขยับเปลี่ยนใหม่มันมีทางเลือกเยอะ โชคลาภ การเงินการงานเรามี ถ้าถามว่าดวงชะตาปี65ถือว่าดวงชะตาดีแต่มันต้องเหนื่อยเข้มแข็งไว้ ถ้าห่วงใยอะไรก็ นั่นแหละไปหาอย่าลืมลุงจะบอก แผ่นดวงโอกาสอย่างเงี้ยไม่มีไปเขียนดวงชะตาลงในแผ่นทองเนี่ย
นี่ไปเอาที่ไหนอะแผ่นแบบเนี้ยวัดเหรอ
เราเป็นศิษย์วัดอยู่แล้วไปขอหลวงพ่อเลยเพราะว่าเวลาบางทีลุงเอาคนไปทำบุญลุงก็ไปเอากับหลวงพ่อนั่นแหละ ไปในพานนั่นแหละ
หนูจะเขียนทุกคนในครอบครัว
นั่นแหละการที่ลุงแนะนำเนี่ยให้ทำบุญร่วมชาติสร้างศาสนาร่วมกันเนี่ย คนเราเนี่ยนะเมื่อหมดบุญต่อก่อกันนะมันไม่จากเป็นก็จากตายอันนี้ลุงจะบอกความหมายเกี่ยวกับการที่เราไปเขียนดวงตาเนี่ยเอาทั้งดวงครอบครัวเราอยู่ดีมีสุขเนี่ยเอามาเขียนดวงตาเราลงเนี่ยแผ่นทองพวกเนี้ยเอาดวงตาที่ลุงทำให้เอามาเขียน ลงในแผ่นทองถึงช่องมันแคบนะ เราก็เขียนลงเราเลยทับไปเลยเพราะว่าชื่อดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยเราวางอย่างนี้มันก็เป็นเหมือนกันอย่างเงี้ยส่วนมากคนจะเขียนแต่ชื่อนามสกุลใช่ไหมล่ะ
ใช่
คนเราเนี่ย เขียนแต่ชื่อนามสกุลนานๆไปใจเปลี่ยนหรือช่วงดวงตกอับดาวเสาร์ทับดวงตาไอ้ชื่อพวกนี้เขียนไว้มันก็หายแต่ดวงตานี้คือดวงตาที่พ่อแม่เราเกิดมาให้เกิดมาเนี่ยเขียนภาษาไทยนะเลขไทย อธิษฐานจิตไว้หมดเลยทั้งแต่ไอ้พวกองศาลิบดานนี่เราก็เขียน
อืมเขียนตามนี่เลย
เพราะว่านี่คือ ได้ตามนี้เลย วางตามนี้เลยแล้วก็อธิษฐานจิตปากไว้แล้วก็เอา ใส่กันไว้ทั้งพ่อแม่ลูกเอาไว้ด้วยกันอย่าให้มันหมดบุญซึ่งกันและกัน แต่การผูกดวงหรือเอาดวงตาไปไว้ที่เดียวกันนะ ลุงห้ามอย่างหนึ่งคือหนึ่งอย่าทะเลาะกัน คือถ้าทะเลาะกันมันเหมือนกับตกนรกเพราะว่ามันจะไม่เลิกกัน ทะเลาะกันแทบตายก็อย่างนั้นแหละ ไม่คนใดคนหนึ่งก็ตกนรกใครด่าโดนด่าบ่อยคนนั้นน่ะตกนรก
เอาแล้วจะห้ามมันยังไงอ่ะ
ก็มีอะไรแล้วก็ปล่อยวางเลยยิ่งจะไปทะเลาะยิ่งไปนั้นเท่าไหร่มันก็
มันนะดิ
นั่นแหละบอกลุงบอกว่าห้ามทะเลาะห้ามบ่นทะเลาะยังไงกูกับมึงก็ไม่เลิกกัน
เออ
นั่นแหละมัน
แล้วหนูจะถามว่าถ้าเกิดว่าหนูจะเริ่ม ทำถั่วงอกแบบเหมือนเดินอีกครั้งหนึ่งอะตอนเนี้
ลุย
ยมันก็เดินอยู่แหละแต่มันขายแค่ตอนเช้านิดหน่อยเดินอีกครั้งอะหนูควรไปเส้นเดิมหรือหนูควรหาตลาดใหม่
มันเป็นเส้นเก่านะ
เป็นเก่า
เพราะว่ามันลมหวนนะมันเส้นเก่านะ
อ๋อ
เพราะอย่างหกถ้วยมันคือทางเก่าคือของเก่าลูกค้าเก่าๆกลับมา
อ๋อ
หรือธุรกิจการเก่าๆเรากลับมาพลิกฟื้นคืนชีพดี เพราะว่า หกถ้วยคือลมหวนทางเก่าหาลูกค้าเก่าๆพอลูกค้าเก่าๆที่เราที่มันหายไปอ่ะมันก็คงจะกลับมาแล้วแหละเพราะว่าผ่านมามันก็อาจจะหนัก
อ๋อ
ตอนนี้เราเริ่มใหม่ลุยได้นะขอให้โชคดีลุยเลยครับก็อย่าลืมไปทำบุญเขียนลูกเขียนดวงชะตาไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่าทะเลาะกันบอกอย่าทะเลาะกัน
ทำแล้วค่ะ โอ้โห <laughs> ขอบคุณ
ครับ